Salmon Podcast มันสดอร่อย
Fact ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ต้มกับแกงเป็นอาหารประเภทมีน้ำเหมือนกัน แล้วทำไมถึงไม่เรียกให้มันเหมือนกัน ซึ่งปัญหานี้ได้ถูกไขคำตอบในหนังสืออักขราพิธานศัพท์ คัดแปลโดยหมอบรัดเลย์เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก โดยมีใจความว่า แกงคือกับข้าวที่คนเอาพริก กะปิ หัวหอม กระเทียม ตำลงด้วยกันให้ละเอียด แล้วละลายในน้ำ เอาผักหรือปลาใส่ด้วยกัน ตั้งไฟให้สุก ดังนั้นความเป็นต้มกับแกงจึงแตกต่างกันที่องค์ประกอบของอาหาร เครื่องปรุง และลักษณะวิธีการปรุง ถ้าอาหารที่ทำเข้าเค้ากับวิธีทำแกง ก็ถือให้อาหารนั้นเป็นแกง นอกเหนือไปจากนั้นให้เรียกว่าต้มทั้งหมด
Fact ที่ สองร้อยยี่สิบแปด Inception เคยถูกวางให้เป็นหนังผีมาก่อน โดยคริสโตเฟอร์โนแลน ผู้สร้างและผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดัง ใช้ชื่อโปรเจกต์ภาพยนตร์ว่า Dream Stealers แต่ไปๆมาๆ มีการปรับโปรเจกต์นี้ให้กลายเป็น Heist Film หรือหนังแนวปล้นโจรกรรมแทน ที่สำคัญ โนแลนเขียน Inception โดยไม่มีการค้นคว้าหรือหาอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องความฝันเลย เขาใช้สัญชาตญาณและความเข้าใจของตัวเองล้วนๆในการเขียน และค่อยกลับมาดูงานวิจัยทีหลัง ซึ่งถ้าเกิดบทที่เขียนขึ้นมานั้นค้านกับงานวิจัย เขาเองก็เลือกที่จะเดินหน้าทำ Inception ต่อไป แบบที่ไม่แก้ไขอะไรอยู่ดี
Fact ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า การถ่ายภาพใต้น้ำครั้งแรกของโลก เกิดขึ้นจากความตั้งใจที่อยากให้คนทั่วไปได้เห็นภาพความสวยงามใต้ท้องทะเล โดยลูอิส โบเดน นักสมุทรศาสตร์และนักชีววิทยา พร้อมกับพี่ชาย ได้ช่วยกันคิดค้นกล้องถ่ายใต้น้ำขึ้น มีการลองผิดลองถูกอยู่หลายรอบมาก จนมาลงตัวในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ที่ได้เพื่อนที่เป็นวิศวกรมาช่วยอีกแรง จากการสร้างแฟลชด้วยตะเกียงแอลกอฮอล์ที่ตั้งอยู่บนถังไม้บรรจุออกซิเจน และเมื่อลูกยางดูดผงแมกนีเซียมเข้าไปผสม ก็จะทำให้เกิดแสงแฟลชใต้ท้องทะเลขึ้น และกว่าจะเข้าที่เข้าทางจนนำกล้องไปถ่ายใต้น้ำได้จริง ก็เกือบราวๆในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า หรืออีก หก ปีต่อมานั่นเอง
Fact ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ทารกแรกเกิดจะเกิดขึ้นมาพร้อมกับการไม่มีกระดูกสะบ้าหัวเข่า เพราะกระดูกสะบ้าหัวเข่าเป็นกระดูกที่แข็งและแหลม ซึ่งถ้าเด็กทารกมีกระดูกนี้ จะทำให้การเคลื่อนย้ายผ่านช่องคลอดของแม่เป็นไปได้ยาก ดังนั้นพวกเขาจึงเติบโตขึ้นมาพร้อมกับกระดูกอ่อน ที่ทำหน้าที่คล้ายกระดูกสะบ้าหัวเข่าก่อนเป็นอันดับแรก และค่อยๆพัฒนาจากกระดูกอ่อนมาเป็นกระดูกธรรมดาเมื่อเด็กเริ่มเดินได้ และจะเจริญกลายเป็นกระดูกสะบ้าหัวเข่าเต็มที่เมื่อเด็กน้อยมีอายุราวหกขวบในที่สุด
Fact ที่สองร้อยสามสิบ ถ้าก่อนนอน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ไปอาบน้ำอุ่นก่อน สิบถึงสิบห้า นาที ด้วยอุณหภูมิ สี่สิบถึงสี่สิบสองจุดห้า องศาเซลเซียส คืออุ่นกำลังพอดีแต่ไม่ร้อนจนเกินไป จะช่วยให้นอนหลับได้เร็วและลึกขึ้น โดยนี่เป็นการค้นพบของชาฮับ ฮาเกยา นักวิจัยระดับปริญญาเอก ภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์ มหาวิทยาลัยเท็กซัส ที่บอกว่าน้ำอุ่นจะช่วยเพิ่มอุณหภูมิร่างกาย และหลังผ่านไปสักพัก อุณหภูมิร่างกายจะค่อยๆลดลงมาตามลำดับ ซึ่งตอนที่อุณหภูมิกำลังลดนี่แหละ จะช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น Fact ที่สองร้อยสามสิบสอง ความเชื่อของแม่บ้านที่บอกว่าเติมเกลือลงไปตอนต้มน้ำจะทำให้น้ำเดือดเร็วขึ้น เป็นความเชื่อที่ผิด เพราะการเพิ่มเกลือลงไปในน้ำตอนต้ม ไม่ได้ช่วยให้น้ำเดือดเร็วขึ้น แต่กลับกัน มันทำให้น้ำเดือดช้าลง เพราะการเพิ่มเกลือจะทำให้จุดเดือดของน้ำสูงขึ้นเพียงชั่วครู่ แล้วลดลงมาตามเดิม โดยอุณหภูมิของน้ำที่ใส่เกลือจะสูงขึ้นจาก หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เป็น หนึ่งร้อยสองจุดสอง องศาเซลเซียส แต่นั่นเป็นเพียงแค่ความร้อนชั่วขณะเท่านั้น และน้ำหลังจากใส่เกลือจะไม่เดือดเร็วขึ้นไปกว่านี้แน่นอน Fact ที่สองร้อยสามสิบสาม ใครว่ามีดคมอันตรายกว่ามีดทื่อ แท้จริงแล้ว มีดทื่ออันตรายกว่ามีดคมหลายเท่าตัวนัก โดยมีผลวิจัยยืนยันมาจากศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยโรเชสเตอร์แห่งสหรัฐอเมริกา ที่กล่าวถึงความแหลมคมของการใช้มีดว่า มีดทื่อต้องใช้แรงกดของร่างกายในการตัดสิ่งต่างๆให้มากขึ้น ซึ่งแรงกดอาจเพิ่มโอกาสให้ใบมีดแฉลบโดนมือหรือนิ้วของเราได้ง่ายกว่า ผิดกับมีดคมที่ใช้แรงกดเพียงเล็กน้อย หรือไม่ต้องออกแรงมาก ก็กลับเฉือนสิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดาย จึงทำให้มีดคมมีความปลอดภัยในการใช้งานมากกว่ามีดทื่อนั่นเอง